สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ Virgin Tarot ยิปซีสาวที่รู้ใจคุณค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะหลาก็จะมาตอบเคสนะคะที่น้องๆนะคะได้มาคอมเมนต์ในรายการอาสาตอบดวงค่ะ รายการใหม่ของหลาเองนะคะ รายการนี้นะคะหลาก็ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ ว่าเป็นรายการที่อาสาตอบดวงมาเป็นเคส 200 เคสนะคะ ดูฟรีแบบ 4 ใบ เน้นตอบทุกวันไม่มีวันหยุด กติกาก็ง่ายมากค่ะ 1 คนต่อ 1 ครั้งคือ 3 คำถาม ทิ้งคำถามที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลย จะอัดคลิปตอบทุกคำถามเรียงตามคิวที่เข้ามาก่อนหลังในวันถัดไปทุกวันเวลา 2 ทุ่ม จนกว่าจะครบ 200 เคส คำถามนะคะ แนะนำว่าควรเป็นคำถามที่สั้นและกระชับนะคะ เพื่อจะได้ตอบได้ตรงคำถามค่ะ สำหรับข้อแรกนะคะ ก็เป็นเคสของน้องเดรนะคะ ที่เข้ามาถามเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะ ว่ามีอะไรต้องระวังไหมนะคะ พี่ขออนุญาตเปิดไพ่4ใบนะคะ หลายๆคนเห็นหน้าไพ่และอยากจะลองตอบก็ได้นะคะ พี่ยินดีนะคะ จากหน้าไพ่นะคะ ก็จะมองเห็นว่าตำแหน่งแรกนะคะ ได้เดอะฟูลหัวกลับ สถานการณ์นะคะ เจ้าชะตาอาจจะมีในเรื่องของอาการหน้ามืด เป็นลมโครงเคลงนะคะ ตำแหน่งถัดไปเป็นตำแหน่งของปัญหาได้5ไม้ จริงๆไพ่5ไม้นะคะ ร่างกายก็แข็งแรง มีการเจ็บป่วยแต่ก็ไม่ร้ายแรงอะไรนะคะ คิดว่าปัญหาคือกังวลว่าร่างกายจะไม่แข็งแรง ตำแหน่งถัดไปนะคะ เป็นตำแหน่งที่เจ้าชะตาคิด ได้ไพ่9เหรียญ นั่นก็มองว่าเจ้าชะตามองว่าตัวเองนะคะ ยังดีแข็งแรงนะคะ อุดมสมบูรณ์นะคะ ไปในเรื่องของทรัพย์สินนะคะ และคำตอบจริงๆนะคะ จะอยู่ในใบที่4 นั่นก็คือไพ่ The Sun หัวกลับ ไพ่ The Sun นะคะ เป็นไพ่ของพระอาทิตย์ พอหัวกลับนะคะ กลับแสดงความแข็งแรงในร่างกายน้อยลงนะคะ ถ้าให้พี่อ่านวนกลับไปนะคะ ก็มองว่าสิ่งที่ต้องระวังคือมีโอกาสเป็นความดันโลหิตต่ำ มีอาการหน้ามืดเป็นลม ให้ระมัดระวังให้มากนะคะ สำหรับข้อต่อไปนะคะ ก็ยังเป็นเคสของน้องเรนะคะ ถามว่างานในปัจจุบันจะมั่นคงไหมนะคะ เดี๋ยวพี่เปิด4ใบนะคะ อันนี้พี่อาจจะทับในตำแหน่งเดิมไปเลยนะคะ เพื่อให้น้องสังเกตเห็นง่ายๆนะคะ แล้วก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะคะ จากหน้าไพ่นะคะ ก็จะมองเห็นว่าตำแหน่งแรกนะคะ ได้ Magician Magician เป็นไพ่ของคนรอบรู้ มีความรู้ มีเสน่ห์พูดเก่งนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของคำพูด ถ้าตัวน้องนะคะทำงานเกี่ยวกับคำพูดและให้ความรู้ สถานการณ์ก็มองว่าค่อนข้างดีนะคะ สามารถหาเงินได้ ตำแหน่งถัดไปนะคะ เป็นตำแหน่งของปัญหา คือได้ The Strength หัวกลับ ไพ่นี้นะคะ เป็นไพ่ของความสิ้นหวัง พอตั้งตำแหน่งปัญหา คือมองว่าตัวน้องนะคะ มีความวิตกกังวล กลัวไม่มีงานนะคะ ไพ่ถัดไปนะคะ เป็นคำตอบที่น้องคิดเองนะคะ ได้ไพ่แปดเหรียญ นั่นก็คือเป็นไพ่แห่งการเรียนรู้ น้องก็มองว่าจะเอางานอดิเรกนะคะ มาทำเงิน หาเงินได้ตลอดนะคะ แต่คำตอบจริงๆก็อย่างที่พี่บอกนะคะ อยู่ตำแหน่งที่4 นั่นก็คือไพ่ The High Priestess ก็คือเรื่องราวต่างๆ อาจจะล่าช้าไม่ทันใจ ต้องอดทนและจะได้ผลนั้น ถ้าให้พี่ลองอ่านวนนะคะ ก็จะมองว่ามั่นคงนะคะ ถ้าน้องยังมีความอดทนทำในงานนี้ต่อไป ใช้ทักษะที่ตัวเองมีนะคะ present ตัวเองบ่อยขึ้น ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงด้วยนะคะ ไม่เครียดอย่าวิตกกังวล เราก็สามารถมีรายได้จากตรงนี้ได้ค่ะ สำหรับข้อสุดท้ายนะคะ ก็เป็นเคสของน้องเรนะคะ ถามว่าการเงินในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวพี่เปิด4ใบ ก็จะทับตำแหน่งเดิมไปเลยนะคะ หลายๆคนเห็นหน้าไพ่แล้วจะลองคอมเมนต์ดูก็ได้นะคะ จากหน้าไพ่นะคะ ใบแรกเป็น The World หัวกลับ นั่นก็มองถึงสถานการณ์นะคะ ให้ระวังเรื่องค่าใช้จ่ายแบบไม่รู้เรื่อง และไม่คำนึงถึงอนาคตนะคะ อย่าเกรงใจคนรอบข้างมาก หรือให้ใครยืมเงินนะคะ ตำแหน่งถัดไปเป็นตำแหน่งของปัญหาได้จัสติก นั่นก็คือว่ามองว่าการเงินยังดี แต่ไม่มีเงินออม จ่ายเงินเก่งนะคะ มีรายจ่ายเยอะ จ่ายตลอดนะคะ ตำแหน่งถัดไปนะคะ คือตำแหน่งที่3 คือตำแหน่งที่น้องคิดเองนะคะ นั่นก็คือไพ่6ไม้หัวกลับ การเงินคิดว่ามีกำลังดี ไม่มาก ไม่น้อยเกินไปนะคะ แต่ก็ไม่สามารถให้ใครยืมเงินได้ ซึ่งคำตอบจริงๆก็คืออยู่ในใบที่4นะคะ นั่นก็คือราชาไม้ การเงินในช่วงนี้นะคะ จากการทำงานเพียงอย่างเดียวค่ะ อ่านวนไปนะคะ พี่อ่านว่าน้องนะคะ มีการทำงานที่หนัก เงินก็มาจากงาน งานมากเงินเยอะ แต่ก็ใช้จ่ายเยอะเช่นกันนะคะ มีค่าใช้จ่ายแบบไม่รู้ตัว แนะนำให้ประหยัดและวางแผนทางการเงินในอนาคตเสียนิดนึงนะคะ อย่าไปรับปากใครหรือค้ำประกันใครในช่วงนี้นะคะ อาจจะก่อให้เกิดหนี้สินได้ง่ายๆค่ะ สำหรับเคสนะคะ ก็หมดเพียงเท่านี้ค่ะ ยังไงก็ตามนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ฝากติดตามหน้าเพจ Virgin ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ